ว่าไงลูกสาว มีอะไรให้รับใช้จ๊ะ
แม่หนูเดือดร้อนมากค่ะ ตำรวจจับหนูไว้เพราะหนูไปซื้อของผิดกฎหมาย โอนเงินให้หนูหน่อย
โอนเรียบร้อย 20,000 บาท คนอย่างเจ๊สี่โอนไวใจเร็วอยู่แล้ว ทำไมวันนี้เสียงลูกสาวเราแปลกๆ
ไอ้เวรตะไล หรือว่ามันจะเป็นโจรใช้ AI ปลอมเสียงมาหลอกเอาเงินเราวะ
เสียงดังไปถึงข้างนอก เกิดอะไรขึ้น เจ๊สี่
เจ๊โดนหลอกให้โอนตังไปตั้ง 20,000 ช่วยเจ๊ด้วยไอพี
ใจเย็นๆนะเจ๊ ไม่เป็นไรนะเจ๊ ผมมี 3 วิธีป้องกันมิจฉาชีพมาบอกครับ 1. มีสติ อย่าเพิ่งโอนไว แม้เสียงคล้ายคนที่คุณรู้จัก อย่าเพิ่งรีบโอน ต่อที่ 2 สอบถาม ให้เจ๊ถามเรื่องที่รู้เฉพาะแค่เจ๊กับคนรู้จัก เพื่อยืนยันตัวตน และสอที่ 3 สัญญาณลับ ให้เจ๊ตั้งสัญญาณลับระหว่างเจ๊กับคนรู้จัก เท่านี้ก็ปลอดภัยแล้วเจ๊ ไปเถอะครับเจ๊ รวบรวมหลักฐานแล้วผมจะพาไปแจ้งความเองครับ
ขอบใจมากนะพี
ผู้ร้ายมีหลายรูปแบบ เราต้องระมัดระวัง ด้วยความปรารถนาดีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา